สวัสดีค่ะ พบกับเก๋อีกแล้วนะคะ หลังจากที่ได้อัดวิดีโอสาธิต การทาเลล่า BB Body Cream ไปนะคะ เก๋ก็เลยอัดต่อเลยแล้วกัน วันนี้จะมารีวิวตัว มาสคาร่าคิ้วนะคะ มาสคาร่าคิ้วของ Catchy Doll by Karma ตัวนี้ ตอนนี้เก๋เลือกตัว dark สี Dark Brown เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ เพราะว่าเก๋เป็นคนผมสีเข้ม ก็เลยต้องเลือกคิ้วให้เหมาะกับสีผมนิดนึง จริงๆแล้วตัวมาสคาร่าคิ้วมันไม่มีสีดำนะคะ ไม่อยากจะพูดอะไรมากก็ขอรีวิวเลยละกัน เดี๋ยวจะสาธิตการใช้มาสคาร่าคิ้วตัวนี้ให้ดูเลยละกันนะคะ วันนี้จะเห็นว่าคิ้วมาโล่งๆโล้นๆ เดี๋ยวแกะให้ดูนะ แกะออกมาแล้ว ข้างในน่ารักมากเลยนะคะ ก่อนที่เราจะใช้มาสคาร่าเราก็ต้องเขียนคิ้วด้วยดินสอเขียนคิ้วก่อน แต่ว่าเก๋ไม่ได้นำเสนออะไรนะ เพราะว่าตรงนี้เก๋จะใช้ของเมลินดาค่ะ ตัวนี้มันจะมีตัวกันปัก เขียนเลยแล้วกันนะคะ ไม่อยากช้า เพราะว่าเดี๋ยววิดีโอมันจะอัปโหลดช้ามาก ถ้ามันนานนะคะ เรียบร้อย ไวนะคะ เน้นไวนิดนึง เดี๋ยวเรารอให้มันแห้งนิดนึง มันก็จะมีคิ้วที่ ดูคมเข้มสวยขึ้นโดยที่เราไม่ต้องไปสักคิ้ว3มิติกันนะคะ ดูตัวอย่าง วันนี้กันคิ้วมาแล้วก็เลยไวนิดนึง เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงคะ คิ้วสวยรวดเร็วกระชับฉับไวโดยที่ไม่ต้องพึ่งเข็ม นี่ค่ะ โอเค ถ้าใครสนใจนะคะ ตัว มาสคาร่าคิ้วเคที่เรา ไลน์มาถามได้นะคะ ID Line ตุ๊กเก๋ค่ะ TOOKKAE หรือโทรมาได้ที่เบอร์ 0800625302 นะคะ ย้ำ 0800625302 ID Line ตุ๊กเก๋ TOOKKAE โทรมาสอบถามได้นะคะ ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะ ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย